เพื่อนๆ คิดว่าภูตผีปีศาจมีอยู่จริงไหมครับ เป็นเรื่องที่ว่าหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ แต่ว่าเป็นเรื่องที่กล่าวขานกันมาแต่นานนมแล้วนะครับ ภูตผี นางไม้ คนธรรพ์ เทพารักษ์ เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นคำกล่าวที่กล่าวกันมานานนมแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ที่จะเล่าสู่กันฟัง เป็นเรื่องเกี่ยวกับนางไม้นะครับ ก็เรื่องราวมันก็ได้รับการบอกเล่า เล่าให้ฟังจากลุงพรหม ลุงพรหมเล่าให้ฟังว่าแรกสมัยตอนที่ลุงพรหมอายุประมาณ 7-8 ปีได้ วัดใหม่นะครับ วัดใหม่ ชื่อว่าวัดใหม่ วัดเพิ่งสร้างใหม่ ต้องการที่บูรณะปฏิสังขรณ์ คือต้องการที่ทำศาลาการเปรียญ ก็ประชุมกับชาวบ้านว่าจะต้องเดินทางไปหาต้นไม้เพื่อแปรรูปไม้ ก็เดินทางไปในเขาในควน ซึ่งแถวบ้านๆ เราก็เรียกว่าอ่าว หลวงพ่อพาเข้าไปที่อ่าวแห่งหนึ่ง เป็นพื้นที่ที่แลสวยงาม สองข้างเป็นเชิงเขา มีที่ลาดลุ่ม มีลำธาร แล้วกลางลำธารก็มีต้นจำปาใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ก็หลวงพ่อว่า อ่ะ ต้นนี้แหละสวยงามแล้ว ลุงพรหมว่าแกก็ได้ตามไปกัน เป็นของแกสมัยนั้นแกเป็นเด็กโยมหิ้วชันนะ พอตั้งทัพแลที่ขุดบ่อน้ำ เพราะอยู่ใกล้ลำธาร ขุดบ่อน้ำ ตั้งทัพทำที่เรียบร้อยแล้วก็ไปบวงสรวง เพื่อว่าจิขอต้นจำปาต้นนั้นแหละ ทำบวงสรวงเสร็จก็พอค่ำนั่งสมาธิ เข้าฌาน ต้องการที่ว่าส่งกระแสจิตไปพูดคุยประมาณนั้นนะ ลุงพรหมว่าหลวงพ่อแกเล่าให้ฟังว่าเขาส่งกระแสจิตไปแล้วก็พูดคุยกันเสร็จ ภูตนางไม้ต้นจำปานั้นบอกว่านางนั้นเป็นภูตเฝ้าต้นจำปาอยู่นานแล้ว ซึ่งหลวงพ่อจึงมาโค่นพาไปบูรณะวัดนั้นก็ยินยอมแล้ว แต่ว่าขอสิ่งหนึ่ง ว่าให้อัญเชิญดวงวิญญาณของนางให้สิงสถิตอยู่ในที่ตอจำปานี้ตลอดไป เพื่อจะดูแลลูกหลานที่จะงอกขึ้นมาหลังต่อไปลาว หลวงพ่ออาจารย์ก็ว่าเขารับปาก หลังจากที่โค่นเสร็จก็ทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณให้สิงสถิตอยู่ในตอจำปานั้น ก็หลวงพ่อก็พาชาวบ้านไปหลายคนเลย หุงข้าวปล้ำทำกินอยู่นั้นก็แปรรูปไป 3-4 เดือนก็เสร็จ ไม่มีปัญหาอะไร ก็ยกทัพกลับพ้นหลบไปวัด ลุงพรหมว่าก็ไม่มีอะไร เหตุการณ์ปกติ จนเวลาล่วงเลยไปประมาณ 20 ปีไปได้ละ ลุงพรหมว่าแกได้เมียแล้ว มีลูกคนหนึ่งแล้ว ตอนนั้นก็ถึงก็บังเกิดว่า ไปจับจองที่ทำกินกัน ไปหาที่ทำกินกันละอยู่กันสมัยนั้นนะ ซึ่งลุงพรหมก็นึกถึงว่าที่ตรงนั้นเลย ที่หลวงพ่ออาจารย์หลวงพ่อท่านไปตั้งที่พักตั้งทัพเลื่อยไม้สมัยนั้นนะ ก็แกนึกก็แกไปชวนลุงปันลุงเอียด ก็เข้าไปแถวนั้น ก็ถึงไปจับจองตรงนั้นเลย ก็ตั้งใจกันเลยว่าไปจองนั้นแหละ ถึงเล่าให้ลุงปันลุงเอียดฟังว่าตรงนี้สมัยที่ว่าหลวงพ่ออาจารย์มาเลื่อยไม้ แต่ว่าจำปานะ ต้นจำปาต้นนั้นเลย ที่โตเห็นอยู่นะ แต่ว่านั้นเลย ก็มีว่าภูตนางไม้สิงสถิตอยู่ว่าใครมาก็ต้องบอกกล่าว ก็เป็นไปตามพิธีการนะครับนะ ลุงพรหมก็ทำไปตามพิธีการ ก็ตกลงในอ่าวนั้นก็ลุงพรหม ลุงพันลุงเอียดก็ตั้งชื่อว่าอ่าวทับพ่อหลวง ต่อมา ต่อมาก็เรียกสั้นๆ ว่าอ่าวทับหลวง หลังจากที่ทำที่ปักปลัดตบเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วได้ฤกษ์งามยามดีก็ลงมือถางนะครับนะ แต่ริมลำธารตรงกับตอจำปานี่นะของลุงพรหม ถัดต่อไปนั้นก็เป็นของลุงพันและก็ของลุงเอียด สรุปความว่าปลูกยางนะครับนะ ยุคนั้นสมัยนั้นเป็นยางพารายางพื้นเมือง ไปเก็บเม็ดมาปลูก เมื่อเวลาผ่านไป 8 ปี ยางก็ยังไม่ได้กรีดเลย ในระหว่างนั้นลุงพรหม ลุงพัน ลุงเอียดเขาก็ถางต่อไปหลาวเลยครับนะ หลังจากนั้นก็ปีที่ 3 ที่ 4 ก็ถางต่อไปหลาว ปลูกต่อไปหลาวบนควนบนเนินเนาะ ถึงยุคนั้นสมัยนั้นนะ ถ้วยจอกรองน้ำยางไม่มี ก็สูบลอก ท่อตอกยาง ท่อว่านี้เดี๋ยวว่ารินยาง แต่ว่าท่อยางนั้นไม่มี ใช้ใบไม้ เหน็บตันมีแต่เป็นร้อยเลยก็แยงใบไม้ให้มันย้อยลงไป และถึงในสมัยก่อนตัดยางทำแผ่นครับ วะปอดแล้วมันขาด ปอดลูกหนึ่ง วะกลางอะไรเป็นสองลูก เอาน้ำยางมาใส่ เอาน้ำมาผสมแล้วใส่น้ำส้มกวนแล้วก็ทำแผ่นนะครับนะ ทำแผ่นกับหมุนกับปีเส้น พอเดี๋ยวกับปีเส้นเครื่องจักรหมุนนะ ทำเป็นแผ่น รีดใส่ดอกสวยงามเลยก็แห้งว่าไปขายร้านในเมือง ของเพื่อนก็ลูกหลานก็ได้เข้าไปกรีด ของลุงพันก็ลูกหลานก็ไปตัด ของลุงเอียดก็ลูกลุงเอียดก็ไปตัด ของลุงพรหมก็ไอ้บ่าวกฤษ ไอ้บ่าวกฤษหลานลุงพรหมบวช 3 พรรษาสึกออกมาก็ต้องการที่หาเบี้ยเก็บเบี้ยไว้แต่งเมียแหละ ก็ลุงพรหมก็ปนี้เลย ก็ไปกรีดยางกูในอ่าวทับหลวง เบิกได้เลย 8 ปีเลย ก็ลุงพรหมพาไอ้กฤษเข้าไปอยู่ในน้ำนั้นบอกตอไม้ศักดิ์สิทธิ์ ภูตนางไม้จำปานั้นเสร็จ ก็บ่าวกฤษก็ตัดยางนั้น บ่าวกฤษก็เข้าไปนอนกับลุงพรหมว่าบอกว่าก่อนนอนก็ให้ถึงไม่จุดธูปจุดเทียนก็ให้กราบเจ้าที่เจ้าทางใส่ก่อน แล้วก่อนหลับก่อนนอนนั้นนะ ก็บ่าวกฤษก็เป็นคนว่านอนสอนให้ ก็บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าถิ่นก่อนนอนทุกค่ำ พอว่าหลับลง บ่าวกฤษก็ฝันนะครับนะ ในความฝัน หลับลงก็ฝันว่าไปพบพ่อเฒ่าพ่อลุง ยายป้านั่งคุยกันสามสี่คน แต่บ่าวกฤษว่า เอ๊ะ นี่ในความฝันนะครับนะ บ่าวกฤษว่านี่ผมมารบกวนไหม ถึงตายายปู่ย่าที่นั่งคุยกันก็ว่าไม่หรอกเออ ไม่รบกวนอะไร มาเลยก็ดีแล้ว นั่งแล้วนั่งคุยกัน ถึงการเสวนาการคุยของปู่ย่าตายายในความฝันนะ คุยกันเรื่องธรรมะเพนะครับนะ คนเฒ่าคนแก่คุยกันเรื่องธรรมะ ถึงพอว่าบ่าวกฤษเข้าไปนั่งฟังเขาก็ถามว่าแล้วลูกบ่าวได้เมียแล้วไหม บ่าวกฤษว่าไม่ทีครับ นี่เดี๋ยวผมบวช 3 พรรษา สึกออกมาถึงเข้ามาในอ่าวควนนี้ก็มากรีดยางหาเบี้ยที่คารุปาได้แต่งเมีย นั่นเรื่องมันนะ ในความฝันนะครับ ก็ลุงป้าตายายก็คนหนึ่งผลัดกันแหลง คนหนึ่งผลัดกันแหลง บอกว่าเป็นคนนะต้องจริงจังจริงใจเลยลูก ต้องขยันทำมาหากิน อย่าขี้หดหมดเท็จ ต้องอยู่ในศีลในธรรม บ่าวกฤษว่าครับ ครับ นะ ในความฝันนั้นนะครับนะ ต้องเป็นคนใจจริงจริงใจ อย่าจะหลอกลวงเพื่อน สัจจะคือความจริง ไปลามาไหว้ แต่ถึงคราวของคุณย่าคุณยายก็ว่า เอ๊ะ การที่จะเอาเมียหาเมียมันต้องแลให้ดีเลยลูก การที่จะมีเมียนั้นต้องศึกษาต้องแลใจ คนโบราณแต่แรกก็กล่าวไว้ว่า ผู้หญิงที่จะเอาทำเป็นภรรยาได้นั้นต้องให้มีครบ ให้เรือนสามน้ำสี่ ถึงบ่าวกฤษว่า ผมก็เคยได้ยินครับ แต่ว่าไม่ค่อยเข้าใจเท่าใด กายาว่าเรือนสามก็เรือนกาย เรือนใจ เรือนบ้าน เรือนชาน อะไรประมาณนี้แหละ แต่ก็สรุป เรือนผมสวยงาม เรือนกายสวยดี เรือนใจ เรือนบ้าน เรือนชานบ้านเรือนน่ะ สวยงามดูดีปัดกวาด แต่ถึงส่วนน้ำลาว น้ำคำ น้ำใจ น้ำกิน ประมาณนี้แหละ คือแล้วว่าให้มีสัมมาคารวะ มีมารยาท เป็นคนดี ปะนั้นแหละนะ ไม่เกี่ยวหมดแต่ เป็นคนดี เป็นคนซื่อสัตย์ขยันการงาน คือสรุปว่าปานนี้ นั่นแหละลูก คนที่จะเอาทำเมีย ถึงที่สำคัญ ลูกบ่าวรู้ไหมล่ะ เทือกเถาเหล่าโก้สำคัญลูก เซอหัวให้ดูหาง เซอหนังให้แลแม่ บ่าวกฤษก็นั่งครับ ครับ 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 แล้วในความฝัน ก็หลับหลับตื่นตื่น ก็หลังจากนั้นก็จนรุ่งเช้า รุ่งเช้ายกขึ้นตื่นขึ้นมาก็ตรึกตรองความฝันแล้วก็ทำหน้าที่ไปเบิกยางตัดยาง ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ พอค่ำๆ ก็ปานนั้นแหละ พอหลับลงก็ส่วนมากก็ฝันไปพบปู่ย่าตายายอะไรทุกที แต่บ่าวกฤษตัดยางนั้นอยู่ 3 ปี ก็ไม่มีปัญหา ไม่มีอุปสรรคอะไร อยู่กันดีมีความสุข ลูกหลานลุงพัน ลูกหลานลุงเอียดก็เหมือน แต่ก้าวไปอยู่นั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร ต่างคนก็ต่างมีสัมมาคารวะ รู้จักที่บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าถิ่นเจ้าทาน ก็อยู่กันอย่างมีความสุข เวลาล่วงไป 3 ปีก็ แม่ของกฤษว่า เอ๊ะ แลลูกสาวไว้แล้วคนหนึ่งว่า เออ มึงก็จะได้รับมาคว้าตัวหนังได้แล้วนี่ แม่ไปแหลงไว้แล้ว ก็ตกลงเลย ก็พอปานนั้นก็เราไปจัดการกิจงาน ก็เรียกว่าไปขอเมีย บ่าวหนัง บ่าวนาง บ่าวหนังก็แล้วแต่เรียกกันนะครับนะ คือเพราะว่าทำการหมั้นกันแล้วก็ไปอยู่นอนพักอยู่บ้านเจ้าสาว ช่วยงานช่วยการเจ้าสาว เพื่อความสนิทสนมกลมเกลียว แลนิสัยกันเป็นปีนู่นเลย กว่าจะได้แต่งกันละนะ ยางลุงพรหมก็เลยว่างทีนะ ยางลุงพรหมว่างอยู่พักหนึ่ง หลังจากนั้นก็มีหนุ่มต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองมาหายางตัด ไปนั่งในวัดก็มีคนบอกว่า ถ้าอีตัดยางก็นู่นเลย ยางลุงพรหมแต่เอาทับหลวงนู่นว่างอยู่ ถ้าว่าจะตัดก็ไปถามเขาเลย ถ้ามีหนำมีอะไรอยู่ บ่าวหนังก็ชื่อถมนะครับนะ บ่าวถม บ่าวถมมันมาแต่ตาข้างโน้นเลยลูก แต่มากรีดยางกรีดยางอยู่หลายทีเลยแล้ว กว่าอีถึงมานี่ ก็บ่าวถมมันก็ถามว่าบ้านลุงพรหมอยู่ไหน ก็ไปหาลุงพรหม พบลุงพรหมแล้วก็ลุงพรหมบอกว่านั่นแหละ ไปก็จะตัด พาไปส่ง ก็ลุงพรหมพามาส่งที่หนำนั่น ก็ลุงพรหมบอกแล้วก็ลุงพรหมก็หลบ แต่บ่าวนั้นเป็นคนไม่เชื่อ เป็นคนแต่ว่ายุคใหม่สมัยใหม่ เป็นคนยุคใหม่สมัยนั้น ก็เบิกยางละเช้าหนึ่งสองเช้า ก็บังเอิญว่าฟากชานนั้นหัก ก็ไอ้บ่าวถมนั้นก็หาไม้มาซ่อม ก็ไปตัดไม้ที่ดงจำปาทางนู้นเลย มาไม่บอกไม่กล่าว ค่ำคืนไม่มีสัมมาคารวะอะไรแล้ว พอด้ามชานหักก็ไปตัดที่ดงจำปานั้นลา ได้ไม้ตะพุงแกงมาสองท่อน พามาเรียบชาน พอค่ำนั้นนอนหลับลงกับฝัน ฝันว่ามีหญิงสาวสวย ใส่ชุดขาวเดินมาและถามว่าที่ไปเอาไม้ในขอใครแล้ว บอกใครมั่งแล้ว ที่เข้ามาอยู่ในอ่าวนี้ เขานี้ ควนนี้นั้นบอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วไหม ชื่ออะไรพันพรือ แต่ไอ้บ่าวถมในความฝันก็ไม่สนใจเลยนะครับ เพราะว่าไม่ เรามาอยู่บอกเถ้าแก่แล้ว เถ้าแก่เรามาตัด สนใจอะไรได้ประมาณนี้ หลังจากที่คุยกันแย่ๆ พันนั้นกะ หญิงชุดขาวกะหันหลังให้แล้วก็เดินจากไป ก่อนที่ไปลับไปนะ หันหลบมาบอกทิ้งแล้ว ไปขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเสียมั่ง บอกเจ้าที่เจ้าถิ่น บอกผีป่าเทพารักษ์เสียมั่ง เข้ามาอยู่ในอ่าวนี้ต้องมีการนอบน้อมคารวะ กะบ่าวถมก็ไม่สนใจ รุ่งขึ้นมาก็ไม่สนใจอะไร ก็ทำหน้าที่ก็ตัดยาง กลางวันก็ปกติแล้ว ไม่มีปัญหาอะไร กรีดยางตัดยางแล้วมาพักผ่อนนอนเล่นนอนหลับอะไรก็ไม่พรือ แต่พอค่ำกลางคืนนั่นเลย หลับลงทีใดก็ฝันทุกทีนะครับ ในความฝันนะครับ ในความฝันของบ่าวถมว่าแรกๆ กันเป็นสาวสวย ต่อมาต่อมาก็คุยกันไปคุยกันมาก็กลายเป็นหญิงชรา ผมขาว หน้าย่น ตาลึก ฟันหาไม้ ปากคว่ำ หนังเหี่ยวหนังย่น เข้ามาทำท่าจะปลุกปล้ำประมาณนี้นะ คือในความฝัน กายบ่าวนั้นในความฝันก็ปล้ำเล่น เล่นยายนั้น ยายนั้นก็จะหยิกจับเล่นหอบจนเหนื่อย อ้ออาอ้ออา ตื่นก็ไม่ตื่น เล่นกันจนเหนื่อยนะครับ กะยายนั้นก็ในความฝันว่าเหนื่อย กะยายนั้นก็เลิกหยิกซะแล้ว หลับลงทุกคืนก็ฝันพันนั้นทุกคืน กะไอ้บ่าวนั้นก็ไม่สำนึกสำเนียกอะไร ก็ถือเป็นแค่ความฝัน 4-5 คืนที่ฝันอยู่พันนั้น ยางตัดมั่งไม่ตัดมั่ง ถึงยางนั้นต้องโละ ตัดกลางวันหัวเช้าไร่หนึ่งก็ต้องลงโละ ลงโละตั้งแต่ตี 3 ตี 4 หัวรุ่งนู่นแหละ ใช้เกียงแก๊ส สมัยนั้นแก๊สถ่านหิน ก็หลังจากที่ฝันนั้นก็พอคืนที่ 4 ที่ 5 พอคืนที่ 4 ไม่ฝัน พอคืนที่ 5 ลงโละยางด้านนั้น ลงตัดยางแถวแรก พอก้มลงตัดยางเสร็จพอเงยขึ้นมา เลยไปข้างหน้า 4-5 ต้นก็มีร่างขาวๆ ขาวๆ เดินตัดยางมาตะนา ส่งไฟส่งเกียงไปแลนะครับ ส่งไฟส่งเกียงไปแลพันนี้ คนที่ตัดยางมาตะนานั้นไม่ผ่าเกียง ใส่ชุดสีขาว แต่ว่าส่งไฟไปเห็นขาวๆ ขาวๆ เดินโค้งๆ ก้มตัดยาง คือถ้าคนเคยตัดยางเคยกรีดยางก็จะรู้นะครับ จะเคยได้ยินเสียงมีดกรีดยาง ทุบเปลือกยางในหน้ายางนั้น เกรกเกรกเกรก แล้วถึงจะเอาพลกมาเคาะโป๊กๆ สองที โซ่ยางนั่นนะครับ กายบ่าวถมว่า เอ๊ะ แล้วใครมากรีดยางเรานำหน้าใส่ไม่ผ่าเกียง ใครมาช่วยกรีดยางแต่ไม่ผ่าเกียงทีแรกกันนะครับ แต่มันก็เดินเข้าไปตัดต้นนู้นลาว ไอ้นู้นก็ตัดไปอีกต้นหนึ่งลาว ตอนที่ไอ้บ่าวถมก้มลงตัดยางเสร็จเลยกะ โซ่เสร็จแล้วก็ยกขึ้นที่เดินมากะ ข้างหน้านู้นก็ตัดอยู่ละ เกรกเกรกเกรก โป๊กโป๊ก สองทีแล้วก็โซ่ไปลาว ไอ้บ่าวถมก็เริ่มงงนะครับ ใครแต่ไม่ผ่าไฟ พันนี้ยางก็บาดหมดแล้ว เดี๋ยวเถ้าแก่หยิกเลยเรา แต่คนไม่เชื่อเรื่องผีเรื่องสางนี่แหละครับนะ แกคิดไปเรื่องว่า เอ๊ะ ไม่รู้ใครมา หรือว่าใครมาหยอกประมาณนี้ดอกแหละ ก็ตัด รู้สึกว่าตัดไปถึงต้นที่เห็นว่าขาวๆ นั้น ตัดไปต้นแรกนั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่เห็นอะไร พอถึงนั้นผมไม่ตัดทีเลย เดี๋ยวเห็นแล้วว่าตัดตรงนี้ อ่ะ อะไรโชว์ซะแล้วจริง ถ้าพันนี้ กายบ่าวถมส่งเสียงอะไร สูเป็นใครล่ะ มาแต่ไหน มาตัดยางเราไซล่ะ มาแต่ไหนนี่ บอกมาทีใคร มาหยอกเราไซ แต่ไม่ไปที่หนำเลยพันนี้ ถึงกับร่างขาวๆ นั้นหันหน้าหลบมา ได้ยินเสียงพูดในหูนะครับนะ ยายไปหาสูที่หนำทุกคืน ไอ้บ่าวนั้นตกใจพลังพลแหละ พอแหลงพันนั้น พอหันหน้ามาส่องไฟใส่หน้าก็เห็นยายในความฝันนั่นแหละ ยายในความฝันหันมายิ้ม ถามขึ้นมา จำพี่ไม่ได้เนาะน้อง ก็ทำท่าที่เข้าๆ ออกๆ เข้าๆ ออกๆ มา ไอ้บ่าวนี่ก็เห็นแล้ว พันนั้นก็นึกขึ้นมาได้ว่าไม่ใช่คนซะแล้ว ถ้าพันนี้ เพราะว่าตอนกลางวันกลางไรไม่เคยเห็น เห็นแต่ในความฝันนี่ ถ้าพันนี้ น่าว่าเป็นผีซะแล้วนะว่าไอ้บ่าวมันว่า ก็พอนึกในใจพันนั้น เหมือนกับว่าผีนั้นรู้ว่าไอ้บ่าวถมนี่นึก มันก็หัวขึ้นมาเลย <laughs> จำพี่ไม่ได้เนาะน้อง ก็ยกมือลักษณะคล้ายผีขึ้นมาเลย ไปเดินเข้ามาหาพันนี้เนี่ย กายบ่าวถมก็เห็นพันนั้นก็แน่นอนแล้ว ผีก็วิ่งออกวิ่งไปนู่นเลย หนำที่เป็นสวนข้างใน หนำที่เป็นของลุงพันธุ์ ลูกลุงพันธุ์ชื่อไอ้บ่าวพล มากรีดยางอันนั้นเลย พาเมียมากันเลย มากันนึงไปเยียะ บ่าวพล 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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผีหลอกซะแล้ว ผีหลอกซะแล้ว ไอ้บ่าวนู้นก็กำลังยกขึ้นจะไปโลยางอยู่พอดีเลย ก็ว่าพันพรือ พันพรือ ก็ยกขึ้นมาถาม ก็พอไอ้บ่าวถมเล่นไปหนำบ่าวพลเนาะครับ ผียายก็ไม่ตามไปแล้ว ก็เงียบไปเสีย ผีหลอกซะแล้วเพื่อนเอ้ย อยู่ไม่ได้แล้วถ้าพันนี้ นี่จะหลบไปหนำก็ไม่หาญ ให้เราพลอยนั่งที่หนำเขานี่จนรุ่งเนาะ ตกลงไอ้บ่าวพลกับมันก็ไม่พักตัดยาง นั่งคุยนั่งเป็นเพื่อน ไอ้บ่าวนั่นนอนอยู่ใต้แคร่ใต้ถุน ใต้ถุนยังแคร่ จนรุ่ง รุ่งแจ้งแสงสว่างมาแล้ว บ่าวถมถือว่ากลางวันผีไม่หลอกแน่แล้ว ก็หลบไปที่หนำก็เก็บสัมภาระ ออกหลบเลยครับ หลบไปบอกลุงพรหมว่าผีหลอกซะแล้วลุงพรหมเอ้ย ผมไม่ตัดอะไรลุงพรหมยางนั้น ยางที่ได้กี่แผ่นกี่แผ่น ลุงมันช่วยเข้าไปเอาออกมาขายปันกันแล้ว ผมไว้ทำทุนไปที่อื่นแล้ว ก็เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลก็เล่าให้ลุงพรหมฟัง ลุงพรหมก็เข้าใจพลังพลแล้ว เพราะว่าลุงพรหมก็รู้อยู่แล้วว่า แต่เอานั้นนั้นผีนางไม้ยัง ตามจริงผีนางไม้น่ะเป็นผีที่ดีดอกแหละ เจ้าที่เจ้าถิ่นแค่นั้นนั้นดีดอก ไม่เคยหยอก ไม่เคยหลอกใครกับลูกหลานคนนั้น แต่บ่าวนี่นะว่าไม่รู้จักขออภัย ไม่รู้จักขอโทษ ไม่รู้จักบอกกล่าว มาเข้าฝันนะไปขอขมาแล้วก็ไม่ไป บางสิ่งบางเรื่องมันเป็นแค่เล็กๆ น้อยๆ นะครับนะ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากมากมายอะไร แค่ว่ารู้จักบอกกล่าว รู้จักทักทาย ไปลามาไหว้ มีสัมมาคารวะ ซึ่งถ้าเป็นไปได้แต่สิ่งสำคัญนะ อยู่ในศีลในธรรม ก่อนจะล้มตัวลงนอนก็นอบน้อมสัมมาคารวะ กราบหมอนสักสามที พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา ก็บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ว่าการเป็นอยู่ในเขาในควนในสถานที่ที่เราคิดว่ามีสิ่งลี้ลับ ไม่รู้ ไม่ใช่ว่าไม่ผิด ไม่รู้ซะเลย ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ไม่พรือ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับนะ อย่าลืมไปลามาไหว้ทักทาย สัมมาคารวะ อยู่ในศีลในธรรม นั่นแหละก็จะทำให้ชีวิตมีความสุข